นั่นคือคลิป เกี่ยวกับ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ นะครับ ไม่ต้อง ทำงานอีกต่อไปแล้ว นะเพราะคราวนี้แสงสีทองเรืองรองของยุค สกาววิไล ส่งมา ชุบชีวิตชาวนาชาวสวนชาวไร่ นะ ไม่ต้องลำบาก นะแต่มีเงิน passive income เข้ามาทุกๆเดือน ท่านมีหน้าที่เอาไปใช้ ไปเที่ยว ไปกิน ให้อิ่มหมีพีมัน เป็นการชดเชย นี่คือคำขอบคุณ ของประชาชน ที่ท่านได้ เลี้ยงมาใหญ่โต ประชาชนรู้สึกสำนึกบุญคุณ จึง นะโหวตนั่นเอง โหวต ในใบแสดงเจตจำนงนั่นเองเลือกระบบระบอบใหม่ เพื่อ ระบบระบอบใหม่ จะบรรจุ นะองค์การความมั่นคงทางอาหาร นะซึ่งจะทำให้ชาวนาชาวสวนชาวไร่ ได้รับ อานิสงส์แสงเรืองรอง นะ นี่คือเรื่องที่ต้องพูดกันทางบ้านทางเมืองนะชาวนาชาวสวนชาวไร่ นะครับ ทีนี้ก็ไปเกี่ยวกับ ชาวตำบลซึ่งจะต้องตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจขึ้น ก่อนอันเนี้ยสำคัญตำบลเนี่ยต้องตั้งขึ้นมาก่อน โดยเจ้าบ้านในทะเบียนบ้าน ที่ระบุไว้ ก็ไปรวมตัวกันทุกๆหมู่บ้าน นะ รวมตัวกันแล้วก็จัดตั้งองค์การตำบลมหาอำนาจ แล้วขึ้นเวทีคอมมิตเมนต์ นะ ถ่ายรูปบันทึกไว้ นะยืนยันว่าท่าน อ่าได้จับมือกันแล้ว ประสานมือกัน ทำอย่างเงี้ย ทุกๆตำบลนะทำอย่างนี้ทุกๆตำบลนะ มันก็จะเป็นเครือข่ายกันทุกๆตำบลนั่นเอง นะครับ เมื่อทำแบบนี้ มันเป็นทั้งแผ่นดินเป็นทั้งแผ่นดินดังนั้นเสียงสี่สิบล้านเสียง มาแน่นอน เสียงใบแสดงเจตจำนงนะฮะสี่สิบล้านใบ ศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งนั้น เวลาประชาชนไปเลือกก็ใช้อารมณ์ในการเลือกตามสโลแกนที่เขาผมโฆษณา ท่านก็ไปเลือกด้วยอารมณ์แค่นั้นเอง ไม่ได้พินิจพิจารณาอย่างมีสติสัมปชัญญะ เหมือนอย่างงานของผมซึ่งเป็นคลิปวิดีโอ ท่านต้องนั่งดูเป็นวัน วันเลยนะ สองสามสี่วันอะไรเงี้ย ต้องนั่งดูกันเป็นเรื่องเป็นราวต้องลงทุน ลงทุนนั่งดูลงทุนเงินลงทุนสมองลงทุนปัญญาดูจนเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิไตยนะ นะไม่ใช่ไม่รู้เรื่องฟังโฆษณาจากทีวีแล้วก็ไปเลือกเบอร์นั้นเบอร์นี้ไม่ใช่ ให้ใบแสดงเจตจำนงนี่มันมันชัดเจนมันสำคัญมันยิ่งใหญ่กว่าบัตรเลือกตั้ง เพราะว่าผู้ที่จะไปส่งไปแสดงเจตจำนงต้องดูคลิปวิดีโอจนเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมธิไตย นั่นแหละ จึงได้ส่งมา เห็นแล้วดูด้วยสติปัญญารู้เรื่องเข้าใจแล้วว่าชาวนาชาวไร่นี่ควรที่จะได้ มีชีวิตต่อจากนี้ นะไม่ต้องมาเสี่ยง ยาฆ่าฆ่าเชื้อโรคนะสารเคมี ไม่ต้องเสี่ยงไม่ต้องเสียเวลาลำบาก ทำมาหากิน เอาเงินไปเที่ยวอย่างเดียวนั่นคือเรื่องราวของ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ ยังมีอาชีพอื่นอีกนะ อันนั้นคือคนใน ตำบลต่างๆมาดูคนในเมืองล่ะคนในเมืองก็เป็นลูกจ้างแรงงานก็เหมือนกัน คนแรงงานก็เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านไม่มีที่ดินมีแต่แรงงาน ก็ไม่เป็นไร ท่านก็ได้อยู่แล้วทุนสำรองบุคคลที่นี่เซตไว้สี่ถึงสิบสองล้านแต่เชื่อว่าจะได้สิบสองล้านเพราะที่นี่จะ พยายามให้เป็นสิบสองล้านนั่นเองนะแต่ก่อนที่จะได้สิบสองล้านน่ะเราจะต้องไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศ ด้วยการเสนอ กลุ่มการค้าใหม่กลุ่มกัลยาณมิตร สมัครเป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตรเพื่อทำการค้าขายกันใหม่ ด้วย ระบบการค้าใหม่แล้วก็เงินใหม่ แล้วเมื่อเป็นชาติสมาชิกแล้วเนี่ยมันจะต้องสร้างเมืองสี่สไตล์ นะอย่างประเทศไทยสร้างถึงยี่สิบเมือง ประเทศอื่นก็สร้าง อา อาจจะ สิบหกเมืองก็ได้นะ หรือสิบสองเมืองก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ที่จะสร้างกันนะครับ เมื่อมีการสร้างงาน สร้างเมืองแล้วคนไทยนี่แหละเป็นคนไปสร้างเป็นเจ้าของเมือง นะประชาชนคนไทยเนี่ยนำเงินสมมติได้สิบสองล้านนำเงินหกล้านเนี่ย ไปลงทุนสร้างเมืองนะเข้าหุ้นกัน สร้างเมืองเป็นเจ้าของเมือง แล้วพนักงานทั้งหลายก็เป็นลูกจ้าง เป็นลูกจ้างแล้วตั้งก็ตั้งโรงงโรงงาน นะ มันผลิตสินค้าเพื่อมาป้อนเพราะฉะนั้นคนจะมีงานทำประเทศไหนก็ยินดีต้อนรับทั้งนั้นนะเพราะว่าทุกประเทศประสบปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะ ดังนั้น การเสนอ ดีลอันนี้มันควรจะได้การตอบรับ นะฮะ จาก ประเทศต่างๆซึ่งมีปัญหา นะฮะเพราะมันต้องหาเม็ดเงินสร้างงานให้ประชาชน จะหาเงินที่ไหน นะครับ เพราะว่า เงิน ของโลกเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยในจังหวะนี้ก็เลยมาเสนอ การเงินโลกใหม่ เงินบาทไทยนี่แหละครับเราทำเป็น ซี บี ดี ซี เป็นเงินดิจิทัลบาทมันก็ไปได้ทั่วโลกเลย เป็นสกุลใหม่ถ้าเราได้ชาติสมาชิกเร็วไวภายในปีห้าหกเนี่ยนะถ้าภายในปีห้าหกเนี่ย แทนที่จะฉลอง ไอ้ อะไรอาเซียนนะ มาฉลองนี่ดีกว่าได้กลุ่มชาติกัลยาณมิตรนะ อันนี้ดีกว่านะ มันทำให้ประชาชนได้เงินสิบสองล้าน การเงินใหม่ก็จะเกิดการค้าใหม่ก็จะเกิด นะเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่าเมื่อเสนอแล้วประเทศต่างๆจะ ตอบสนอง ส่งไปติดต่อสิบประเทศผมเชื่อว่าปฏิเสธสักสองสามประเทศอ่ะ นะเราได้เจ็ดประเทศ ก็โอเคเราทำสิบครั้งก็ได้เจ็ดสิบประเทศแล้ว นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า งานนี้โอโอกาสเกิด โอกาสเป็นจริงอ่ะ มีสูงมีมากกว่านะเพราะฉะนั้น เมื่อเมื่อเมื่อเห็นว่ามันโอกาสเกิดจริงแล้วคนที่มีเงินลงทุนแทนที่ไปเล่นหุ้น นะไปลงทุนอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็จะมาลงทุนในนี้ลงทุน ไอ้สร้างชาติไทยเป็นชาติมหาอำนาจเนี่ย นะหรือสร้างชาติตัวจริง นะเขาเชื่อว่ามันเกิดแน่มันจะเป็นแน่การสร้างประเทศไทยเป็นประเทศตัวจริงเป็นตัวใหม่เป็นประเทศใหม่ เกิดใหม่ ระบบระบอบใหม่อะไรหมดเนี่ยเพราะว่าไอ้ของเก่ามาอยู่เนี่ยมันมันมัน มันทำประเทศเสื่อมทรุดตกอันดับตกชั้นตกสถานะ มาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องแล้วจะเก็บรักษาไว้ทำไมก็ต้องทิ้งสิครับ ทิ้งไปหมดเลยของกงของเก่าที่เราใช้อยู่มันไม่เป็นประโยชน์ อ่ามันไม่ไม่ใช่ประเทศไทยจริงเป็นประเทศไทยตัวปลอมนะต้องทิ้งหมด หมดเลยตั้งแต่ระบบระบอบรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญ วิถีชีวิต mindset อะไรเงี้ยธงช่วงธงชาติเหมือนกัน คนไทยก็ทิ้งทิ้งแม้แต่ตัวท่านเองก็ต้องทิ้งตัวท่านเอง นะเพราะยังอยู่ในชุดความคิดเก่าในสมองก็มีชุดความคิดเก่าหมด เอาเอา รับชุดความคิดใหม่ทิ้งความคิดเก่า ท่านได้ค่าแปรพักเลยไอ้ค่าแปรพักนี่แหละครับ ที่ทำให้ท่านได้สี่หรือสิบสองล้านบาท แต่ถ้าเกิดเราทำดีลต่อต่างประเทศแล้วเขา say yes นะมีมีมีสักสามสิบชาติ ท่านจะได้สิบสองล้านบาทแน่ๆ นะสิบสองล้านบาทมาแน่เมื่อมาแล้วท่านก็ไปลงทุนต่างประเทศ สร้างเมืองสร้างบ้านให้พนักงาน แล้วก็สร้างงานด้านอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการผลิต ท่านเป็นเจ้าของหมด นะเป็นผู้ผลิตหมด พนักงานท่านก็เป็นคนที่นั่นแล้วก็ได้เม็ดเงินเต็มๆค่าแรงก็สูงใช้สกุลเงินบาทไทย แบบนี้เศรษฐกิจมันเดินมันหมุนหมดเศรษฐกิจของประเทศเขาขึ้นสองหลัก ทำไมประเทศนั้นจะไม่เอาเอาประชาชนทำไมจะไม่เอาเอา และการติดต่อของเราติดต่อสองระดับ ระดับบนสุดก็คือติดต่อคณะรัฐบาลของประเทศนั้นเลย นะถ้าประเทศถ้ารัฐบาลคณะนั้น เซเยสเขาจะได้อยู่สิบปีเพราะต้องดูประเทศไทยนำไปก่อนสิบปีไง เงื่อนไขคือต้องดูประเทศไทยนะนำไปก่อนสิบปีแล้วคุณค่อยตาม นะ สอง ติดต่อระดับประชาชนก็คือระดับล่างติดต่อประชาชนเหมือนกันว่าประชาชนคุณ จะเป็นประชาชนต่อไปอีกสิบปีนะคุณก็จะปกครองตัวเองของประเทศไทยอ่ะ เออประชาชนจะปกครองตัวเอง แล้วก็ไอการที่เราไปลงทุนให้เราเป็นลงทุนนำร่องให้ก่อน นะแล้วท่านก็มาซื้อหุ้นคืนทีหลังอย่างเงี้ย เนี่ยประเทศไทยไปทำเพื่อทำให้เขาเจริญขึ้นมั่งคั่งขึ้น นะฮะเป็นเพื่อนกัลยาณมิตรแบบนี้นะให้เขาเติบโตแข็งแรงแข็งแกร่ง เมื่อเติบโตแข็งแรงแข็งแกร่งแล้วก็จะเป็นกลุ่มชาติใหม่นั่นเอง นะคือแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจะได้รับการต้อนรับ ทั้งรัฐบาลของเขาและประชาชนของเขา นะ โอกาสเกิดผมว่ามันมากกว่า หกสิบอะนะ เจ็ดสิบอ่ะที่เป็นไม่ได้ผมว่าผมมองเห็นภาพเจ็ดสิบนะเจ็ดสิบ น่าเป็นไปได้ นะเอาละ วันนี้ก็มาแจ้งให้ทราบ อ๋อจะพูดอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่จะพูดก็คือ อ่าที่นี่จะประกาศรับสมัครคือไม่รอช้าหลังจากอธิบายให้ท่านเห็นว่ามีแนวความคิดอะไรเป็นมีจุดยืนอย่างไรจะทำอะไร ในรูปแบบสองแล้วเนี่ย ถ้าท่านดูเฉยท่านก็เออดีนะคิดดีแค่นั้นเองท่านจะท่านทุกคนจะดูจะบอกเออคิดดีนะแหมมันน่าจะมันนำประเทศนะ ซึ่ง ประเทศไทยนี่ก็แปลกนะท่านก็ถามตัวเองแล้วกันว่าเอ๊ะ ทุกประโยคที่ผมพูดเนี่ย เพียงแค่เปลี่ยนเป็นเอานายก หรือเอาใครที่ท่านชื่นชอบมาพูดแทนผมอะแต่พูดทุกประโยคทุกคำเหมือนกันนั่นหมดนะไอเดียเหมือนกันหมดพูดแค่เปลี่ยนหน้าผมอะ เอาคนที่ท่านชื่นชอบกับใครก็ได้ นะ กับตัวผมพูด ถ้าผมพูดนะท่านไม่เชื่อ ท่านไม่ศรัทธา นะท่านจะด้อยค่าถ้าคิดเป็น ถ้าเรามีเครื่องเชื่อมสมองท่านนะเชื่อมมาปุ๊บเห็นตัวเลขเลยเป็นเปอร์เซ็นต์มาเลยเห็นหน้าผมเป็นผมพูดนะ ประโยคนี้พูดเรื่องราวเหล่านี้ concept นี้นะ พูดมาปุ๊บ เชื่อมัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออคิดดีเออ อีก อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะบอกว่าไอ้นี่มันคิดดีเออมันดีนะเออคิดดีแค่นั้นเองแต่เชื่อมันไหมไม่เชื่อเพราะมัน เพราะมันเป็นแค่คนแรงงานอะนะ นะไม่เชื่อ นะเป็นคนชั้นต่ำไม่เชื่อเขาไม่เชื่อนะ นี่คือนี่คือตัวตัวท่าน นะ แต่ถ้าเปลี่ยนคนล่ะ พูดทุกประโยคทุกคำทุกไอเดียทุก วิสัยทัศน์เหมือนผมแปะเลยไม่ผิดเลย ถึงจะเปลี่ยนคนนะนะ เปลี่ยนคนที่ท่านชื่นชอบอะเชื่อถือศรัทธา แล้ว เชื่อมสมองออกมาแล้วตัวเลขที่จะออกเป็นเปอร์เซ็นต์มันจะออกเป็นโอ้โหท่านเชื่อเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ท่านเชื่อคนนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เชื่อไปเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอออย่างเงี้ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าทำไมมันต่างกันอ่ะ ท่านต้องตอบตัวเองแค่นั้นเองท่านไปตอบตัวเองแล้วกันทำไมต่างกัน เออระหว่างสองคนนี้ทำไมมันต่างกัน และอันไหนอะที่เราเสียประโยชน์ อันไหนที่เราได้ประโยชน์เออ ท่านไปเลือกเอา ไปเอาไปเอาแบบไหนดีแล้วทำไมจะต้อง จะต้องรอให้คนถูกใจอะ <laughs> นะทำไมจะต้องรอเป็นคนถูกใจเออ อ่าเนี่ยมันมันมันเป็นความต่างแค่นี้เอง ก็เรียกว่าบังเอิญมันไม่ได้ไปเกิดที่คนถูกใจท่าน มันเกิดคนที่ไม่ถูกใจท่านเออ แค่นั้นเองอ่ะ แล้วท่านจะไป ไปเอานั่นไปเป็นข้อแม้ทำไม ทำไมท่านไม่เลือก นะเขาเข้าใจเลยผมหมายถึงอะไรทำไมไม่เลือก เอาหลักการหลักวิชา เอาจุดยืนเอาแพลตฟอร์มเอาวิสัยทัศน์ นะ ซึ่งเวลาไปติดต่อเสนอต่างประเทศแล้วเนี่ยโอ้ โอกาส say yes มันเยอะ นะเป็นแบบนี้ แล้วก็ เมื่อผมไม่รอช้าไงผมว่าไม่รอกว่าท่านจะคิดมันมันตัวท่านจะเชื่อมั่นอ่ะท่านไม่เชื่อผมในโลกความจริงท่านไม่เชื่อผม ดังนั้นผมจึงประกาศรับสมัครเลยประกาศรับสมัคร นะ สี่ภูมิพลเรียกว่าสี่ภูมิพลคือประเทศรอช้าไม่ได้แล้วมันต้องเป็นต้องเดินเครื่องเพราะในโลกยุค เอ ไอ ช้าไม่ได้ ต้องรีบไปยึดแพลตฟอร์มต้องเร็ว นะต้องรีบยึดแพลตฟอร์มใครยึดแพลตฟอร์มได้ก่อนมันมันจะได้ไปเลยได้ไปหมดได้ไปยาวนานกินยาวนาน ได้ครอบครองเพราะนั้นต้องรีบตื่นทั้งประเทศแล้วก็ เสนอแพลตฟอร์มนี้ประกาศจุดยืนประเทศไทยด่วน นะนี่ท่านก็ต้องนั่งศึกษากันใช้เวลาสี่วันผมจึงให้สี่วันโดยให้ศิลปินทั้งหลายดาราทั้งหลายนักกีฬาทั้งหลายใครที่ท่านที่ชอบนะคนที่ชื่นชอบเนี่ยแหละ นะให้เขาไป ประกาศ สัมมนา สี่วันท่านก็ไปร่วม นะ นั่งพูดคุยแล้วก็สอบด้วยนะได้แล้วจึงจะเออ ถือว่า เกิดปัญญาแล้วเป็นโสดาบันเนี่ยนะแล้วมาสมัครนะสมัครเป็นสี่ภูมิพล เพราะสี่ภูมิพลจะสร้างประเทศไงเพราะประเทศต้องการกำลังสี่ภูมิพลเนี่ยสร้างประเทศ ภูมิพลที่หนึ่งก็คือเป็นรัฐบาลเฉพาะกาลก็เดี๋ยวมีมีรายชื่อให้นะฮะมาแล้วก็ท่านใดมีรายชื่อก็มาเลยครับ ภูมิพลที่สองก็คือเจ้าหน้าที่ประจำตำบลนั่นเองประจำจังหวัด แล้วก็เจ้าหน้าที่ของ ระดับชาติแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างประเทศนะอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ สามไอ้สามก็คือเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจซึ่งได้ตำแหน่งเป็นประมุขฝ่ายปกครองเมื่อระบบมันเกิดท่านจะเป็นประมุขฝ่ายปกครองเพราะท่านมาบริหารประเทศเองไงบริหารสี่ระดับที่ผมได้บอกไว้ บริหารตำบลบริหารจังหวัดบริหารประเทศบริหารต่างประเทศเนี่ยท่านคนเดียวกันเนี่ยบริหาร สี่ระดับ ส่วนกำลังแผ่นดินอันที่สี่ ซึ่งเป็นสุดท้ายเนี่ยก็คือทหารไซเบอร์ของประชาชน ประชาชนประกาศรับสมัครทหารของประชาชนเองนะฮะเป็นทหารไซเบอร์นะครับ ทหารหนึ่งล้านนายหนึ่งล้านนายนะ นะแปดแสนนายนี่เป็น อ่าไอ้สองสองแสนนายนี้กันเอาไว้ให้สำหรับทหารกองทัพไทยที่จะแปรพัก มา ร่วมกับประชาชนอ่ะอันนี้กันไว้ให้สองแสนนาย นะสองแสนนายก็ทำการแปรพักซะ ได้เงินเยอะแยะมากมายผบทบทั้งสี่เหล่าทัพก็ดูคลิปผมให้เข้าใจนะจะมีคลิปอื่นอธิบายแล้วท่านจะได้หนึ่งพันล้าน นะเซ็นโอนกองทัพไทยมายังกบฏกู้ชาติพระเจ้าตากสอง นะก็คือรัฐบาลเฉพาะกาลนั่นเอง เพื่อนำประเทศนะไปสู่เป็นประเทศไทยใหม่ซึ่งเป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเองนะ เป็นประเทศไทยตัวจริงในยุค เอ ไอ นะครับ เราต้องมีจุดเกิดอย่างนี้มันจึงจะพาประเทศออกจากวงจรอุบาทแล้วไปเกิดใหม่ในยุค เอ ไอ ที่แข็งแกร่งและยิ่งใหญ่เป็นชาติมหาอำนาจ ตำแหน่งแบบนี้มันจะต้องรีบเกิดรีบบอกกันทั้งบ้านทั้งเมืองตื่นทั้งบ้านทั้งเมือง ร่วมมือทั้งบ้านทั้งเมืองนะครับ ทหารก็ต้องร่วมมือด้วยนะครับดังนั้น สองแสนนายกันไว้ให้ละก็เชิญนะครับจะมาไม่มาก็แล้วแต่นะที่นี่ ไม่ง้อนะ บอกให้รู้ก่อนไม่ง้อนะฮะ ไม่ไม่ง้อกองทัพไทยนะเพราะประชาชนมีหนึ่งล้านนาย นะสร้างขึ้นมาเองได้เลยนะเป็นแบบนั้นนะฮะ อำนาจก็มีสามดุลอำนาจมันสมบูรณ์ perfect นะอย่างนี้ นะ ทีนี้ทหารแปดแสนนายเป็นทหารไซเบอร์ไปทำอะไร แปดแสนนายก็ไปอยู่แปดพันตำบลนะก็ตำบลละ ร้อยหมู่บ้านละสิบเพราะนั้นหมู่บ้านหนึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยไซเบอร์สิบคนหมู่บ้านหนึ่งมีสิบคน สิบคนก็จะมีความสามารถสิบอย่างเขาจะต้องฝึกหัดประชาชน อบรมประชาชนฝึกวินัยเพราะประชาชนจะเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไง มนุษย์เป็นทองคำวินัยเพราะต้องไปถือเงินสิบสองล้านอ่ะต้องมีวินัยเพราะนั้น ทหารไซเบอร์สิบนายแต่ละหมู่บ้านก็จะไปอบรม ประชาชนนะอบรมทุกวันหรือวันเว้นวันก็ได้ นะอบรมวันละสองชั่วโมงตอนเย็น นะ ตอนเย็นนะอบรมกันแล้วก็ นะฮะก็จะรู้ว่าโอ้ ต้องไปดูแลอะไรต้องดูแลเรื่องอะไรต้องไปดูแลการเงิน ต้องเข้าใจโลก ต้องเข้าใจกันใหม่อ่ะเรียกว่าเรียนรู้โลกใหม่เลยอ่ะปรับตัวกันใหม่เป็นคนไทยใหม่ นะ เป็นยังไงคนไทยตัวจริงเป็นยังไงก็จะมีอธิบายเจ้าหน้าที่ก็จะอธิบาย ว่าคนไทยตัวจริงเป็นแบบนี้ อ่าท่านมีเงิน สองล้านท่านต้องดูแลเงินแบบนี้นะลงทุนแบบนี้ทำจะมีการอธิบายให้รู้หน้าที่เราบริหารประเทศเป็นแบบนี้อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสิบ สิบ สิบทหาร ไซเบอร์ของประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ ผ่านฝึกการฝึกอบรมมาแล้วก็จะไปฝึกอบรมประชาชนอีกทีให้มีวินัย นะในการ บริหารประเทศแล้วก็จะประจำอยู่หมู่บ้าน หมู่บ้านละสิบคนอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นที่นี่ประกาศรับสมัครทหารไซเบอร์ประจำหมู่บ้านหมู่บ้านละสิบคน นะ เป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยประชาชนจึงจะปรับตัวไว เร็วทันโลกทันการและเป็นคนไทยตัวจริง มันจะอยู่ในสิบ สิบคนเนี่ยเพราะเราอยู่ในรัชกาลที่สิบเนี่ยมันจะเป็นที่ต้องฝึกกับปฏิวัติประเทศไทยสิบเรื่อง สิบเรื่องก็ทหารเนี่ยแหละสิบสารไซเบอร์เนี่ยสิบคนเนี่ยจะอธิบายว่าไอ้นี่ต้องทำยังไงท่านก็ไปดูใน เดี๋ยวก็จะมีชาร์ตให้ดูปฏิวัติประเทศไทยสิบเรื่องในในยุครอสิบมีอะไรบ้างก็ไปดูทหารก็ประจำอยู่ทุกหมู่บ้านหมู่บ้านละสิบคน อย่างเงี้ย เนี่ยต้องมี การรับสมัครสี่ภูมิพลอันเนี้ยเพื่อจะสร้างประเทศไทยใหม่นั่นเองนะเพราะฉะนั้นขอเชิญท่านที่ อยากร่วมสร้างชาติก็มาสมัครเป็น ทหารไซเบอร์ของประชาชนนะเงินเดือนสูงสูงกว่าทหารปกติธรรมดานะ เงินเดือนสูง แล้วเมื่อเราระบบระบอบแล้วเกิดนี้ทุกคนจะได้ทุนอยู่แล้วคนละสิบสองล้านบาท นี่มันเป็นเรื่องที่ ต้องคุยทั้งบ้านทั้งเมือง คุยทั้งบ้านทั้งเมืองท่านอย่าไปสนใจผู้พรรคการเมืองนะที่มา จะหาสงหาเสียงจะอะไรมันเพ้อเจ้อนั่นแหละท่าน ท่านฟังมาตั้งนานฟังมาตั้งหลายครั้งถูกหลอกมาไม่รู้จักเจ็บจักจำทุกทีพอได้แล้วนะท่านไม่ต้องไปฟังพูดนั้นละ ท่านต้องมาพูดทั้งบ้านทั้งเมือง เรื่องของ อ่าระบอบการปกครองใหม่ของแอดธรรมาธิปไตยนี่แหละครับ ของจริงของแท้ ที่จะทิ้งประเทศไทย ปัจจุบันเนี่ยทิ้งไปเลย อ่ามีไหมพรรคการเมืองมันบอกมันไม่มีมันมาหลอกท่านอยู่นะให้อยู่ที่เดิม เออดีงั้นดีเงี้ยแล้วท่านก็อยู่เหมือนเดิมท่านก็ ท่านก็ เหมือนเดิมมันที่ท่านเซ็งกันอยู่เนี่ยเออหาทางออกก็ไม่เจอหาออกไปไม่ได้เนี่ย บัดนี้มีผู้มาเสนอแล้วเพียงแต่คนมาเสนอ เป็นคนระดับต่ำ ถ้าเทียบนายกอะนายกกินเงินเดือนรัฐใช่ไหม ตำแหน่งสูงสุด อ่าส่วนผมเนี่ย กินเงินเดือนรัฐด้วยกันนะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐระดับต่ำสุดต่ำสุดเลยอ่ะ นะ <laughs> ท่านไม่เชื่ออยู่แล้วผมรู้แต่ว่า ผมได้จึงได้ประกาศรับสมัครไงก็อยู่ที่ท่านอ่ะดูคลิปผมก็เกิดปัญญาไหมล่ะถ้าเกิดปัญญาก็มาสมัครถ้าไม่เกิดปัญญาก็ไม่ต้องมาสมัคร แล้วใครไม่มาสมัครจะเป็นยังไงก็ไปดูคลิปอื่นมันก็จะมีคำอธิบายว่า เมื่อไม่สมัครแล้วจะเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้น ต้องคุยทั้งบ้านทั้งเมือง ขอเตือนต้องคุยทั้งบ้านทั้งเมืองและต้องสมัครด้วยไม่สมัครไม่ได้ ไม่สมัครคุณก็ไม่ใช่คนไทยจริงๆคุณยังเป็นคนไทยตัวปลอมอยู่นะครับทุกวันนี้ คุณอยู่ในประเทศไทยปลอมแล้วคุณมีจิตวิญญาณคนไทยตัวปลอมกันอยู่ทุกปีทุกวันนี้ ดังนั้นต้องเอาบัตรประชาชน มาสมัครใหม่เพื่อได้บัตร คนไทยตัวจริงซึ่งเป็นประชาชนไทยมหาอำนาจมันคนละบัตรกันธงก็เป็นธงไทยธงชาติไทยมหาอำนาจก็ธงอีกธงแบบนึง เพราะนั้นมันเป็นเรื่องใหม่หมดที่ท่านต้องทิ้งประเทศเก่าประเทศตัวเดิมเนี่ยตัวท่านก็ต้องทิ้งจิตวิญญาณท่านก็ต้องทิ้ง มาเกิดใหม่เรียนรู้ใหม่ที่เป็นคนไทยกัน นี่คือเรื่องใหม่ มันมาถึงท่านแล้วท่านยังอยู่เฉยอยู่ก็ไม่ได้แล้ว เทคโนโลยีมาถึงแล้ว แล้วท่านจะคุม เอ ไอ ไม่ใช่ เอ ไอ มาคุมท่าน แต่ท่านอยู่เฉยโดน เอ ไอ คุมแน่โดนแน่แน่แต่ถ้าท่านทำตามที่ผมบอกท่านจะไปคุม เอ ไอ คุมโลก เป็นพลเมืองต้นแบบของโลก คนไทยนี่แหละเป็นพลเมืองต้นแบบโลก นะฮะ เอาละ ไปดูแล้วกันข้างในมันเป็นยังไงท่านไม่เชื่อเด็ดขาดพูดอย่างนี้ท่านก็ไม่เชื่อหรอกต้องไปดูนะค่อยๆดูเอาละคลิปนี้ขอเท่านี้สวัสดีครับ